คุณชาย ดื่มกับข้าสักแก้วได้ไหมเจ้าคะ
ไม่ล่ะขอบคุณ
คุณชาย คุณชาย สวยกวางชวน
โอ้
โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ดูเจ้าสิเดีย
งั้นข้าลงรถแล้วนะ
เอาเลยเอาเลยลงเลยเอา
อย่าหัวเราะสิ
เออเออเออก็ได้ก็ได้หยุดหยุด หยุด หยุด เงา หันไปหันไปหันไปโอ้ยโอ้ย นี่ เจ้าไปไหนมาฮะ
ทำคดีเปิดเผยไม่ได้
น้ำแข็งตลาดมืดใช่ไหมล่ะ
ฮะ เจ้ารู้ด้วยเหรอ
เจ้าใส่ชุดชุยมาม่า คงปลอมเป็นนางไปตรวจสอบตลาดมืดแล้วท่าทางลับๆล่อๆก็คงจะเป็นเพราะน้ำแข็งของวังหาย
รู้แล้วยังจะถามอีกอะ หรือเจ้าปิดคดีนี้ได้แล้วเหรอ
หากคดีอยู่ในมือข้าเนี่ยจะง่ายกว่านี้มากเลย